อ่านหนังสือแทนคุณคำข้าวป้อนน้ำนมแม่ เนื่องในงานที่เขาทำบุญแจกข้าว แล้วมาบูชา กองบวช เท่ากับบวชให้เขา ก็ต้องเทศนาในเรื่องข้าวป้อนน้ำนมกันพิเศษของสธรรมภักดี พระพุทธเจ้าทรงแทนพระคุณพระพุทธมารดา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กรุณาวิยสเตสุปัญญายัสสะมเหสิโน ยายะธัมเมสุสเพสุปวัติทะยะธารุจิง มาตรังปมุขังกัตตวา ตัสสาปัญญายเตชะสา อภิธรรมกถามัคคังเทวานังสัมปวัตยีติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพุทธมาตุคุณปฏิการกถา ว่าโดยพระพุทธองค์ทรงทดแทนคุณพระพุทธมารดา เริ่มแต่ยังเป็นพระโพธิสัตว์สร้างพระบารมีมา ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นคติสอนตนและลูกหลานเหลนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามคัมภีร์สัมภารวิบากว่า ในอดีตกาลล่วงมาแล้วนานนักหนาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ทรงถือกำเนิดเกิดในตระกูลขัดสน ที่แว่นแคว้นคันธารประเทศ เมื่อเจริญวัยเติบโตแล้วก็ได้หาเลี้ยงมารดาบิดาเสมอมา เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้วก็ได้หาเลี้ยงมารดาสืบต่อมา แต่หาเลี้ยงด้วยการเที่ยวเก็บผักหักฟืนมาแลกเปลี่ยนซื้อขาย ครั้นอยู่มาวันหนึ่งเวลาเที่ยวเก็บผักหักฟืนได้แล้วก็หาบมา เวลาเมื่อยนักก็ได้หยุดพักที่โคนต้นไทรต้นหนึ่งแล้วนอนหลับไป เวลาตื่นขึ้นมาก็นึกได้ว่าเวลานี้เรายังหนุ่มแน่นแข็งแรงอาจทำงานหนักอย่างนี้ได้ เวลาเราแก่ลงก็จะทำงานหนักอย่างนี้ไม่ได้เราควรจะไปเป็นลูกจ้างนายสำเภา เพื่อจะได้รวบรวมทรัพย์สินเงินทองไว้เป็นทุนค้าขายเลี้ยงมารดา และตัวเราต่อไป ครั้นคิดแล้วจึงไปที่ท่าสำเภา แจ้งความประสงค์แก่นายสำเภาให้ทราบ นายสำเภาได้ทราบแล้วจึงรับปากว่าได้ พระโพธิสัตว์เจ้าผู้เป็นทุกขตะเข็ญใจอยู่นั้น ก็แสนที่จะดีใจได้กลับไปอำลามารดาเมื่อมารดาตอบว่าลูกไปแล้วจะให้แม่กินอยู่อย่างไร ก็รีบไปหานายสำเภาอีก ขอรับมารดาไปด้วยเมื่อนายสำเภาอนุญาตแล้วก็รีบกลับไปรับมารดา มาลงสำเภาทันที เมื่อสำเภาแล่นออกไปในมหาสมุทรทะเลหลวงล่วงไปได้7 ทิวาวาน ก็พินทนาการ แตกทำลาย ทุกตาบุตรนั้นก็ได้ให้มารดาขึ้นบ่าพาว่ายข้ามมหาสมุทร ด้วยความอุตสาหะอย่างแรงกล้าไม่เห็นแก่ชีวิตของอาตมา ตถาอากานิฏฐพรหมโลเกในคราวนั้นมหาพรหมผู้มีอายุ 12,000 ปีเศษ ในพรหมโลกชั้นอกนิฏฐารู้ว่าร่วงมาถึง1 อสงไขยกับ แล้วยังไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเลยจึงพิจารณาว่าผู้ใดน้อจะสามารถสร้างพระบารมีให้สำเร็จเป็นพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อพิจารณาไปก็ได้แลเห็นทุกตะบุรุษผู้สละชีวิตของตนเพื่อช่วยชีวิตมารดาไว้ ที่ให้มารดาขึ้นบ่าพาว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรนั้น จึงคิดว่าบุรุษผู้มีความเพียรอย่างแรงกล้ามั่นคงอย่างนี้จะสามารถสร้างพระบารมีให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ แน่ใจอย่างนี้แล้วจึงดลบันดาลให้ทุกตบุรุษนั้นปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ทุกตบุรุษนั้นก็ได้นึกขึ้นว่า ถึงเราจะตายในท่ามกลางมหาสมุทรเพื่อช่วยชีวิตมารดาของเราไว้ก็ตาม เราก็จะไม่ทิ้งมารดาของเราเป็นอันขาด เราจะช่วยมารดาของเรา ข้ามสมุทร ไปให้จงได้ ต่อไปเราก็จะพยายามให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อช่วยเหล่าสัตว์โลกทั้งหลายให้ข้ามพ้นมหาสมุทรใหญ่คือโลกสงสาร อันเป็นไปด้วยชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารมรณะกันดาร ให้ถึงซึ่งฝั่งฟากโน้นคือพระนิพพานอันหาทุกข์มิได้ ถึงจะลำบากยากเย็นอย่างไรเราก็จะพยายามให้สำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าให้จงได้ คิดดังนี้แล้วก็พยายามพามารดาว่ายข้ามมหาสมุทรต่อไป ด้วยเดชานุภาพมหาพรหมช่วยหน่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทุกตะบุรุษนั้นก็ได้ข้ามมหาสมุทรไปได้โดยสวัสดี แล้วพามารดาออกเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงบ้านตำบลหนึ่งแล้วเข้าอาศัยอยู่ในบ้านตำบลนั้น ได้พยายามหาเลี้ยงมารดาต่อไปจนสิ้นอายุของมารดา ส่วนทุกตบุรุษนะผู้ใดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้น เวลาสิ้นอายุแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ แต่นั้นมา ได้นึก ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า แล้วได้สร้างพระบารมีมีฐานะบารมีเป็นต้น อยู่จนตลอด กาลนานนักหนา ต่อมาจึงได้เปล่งวาจาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ต่อมาอีกจึงได้รับพระพุทธพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ในเวลาสร้างพระบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่นั้น ไม่ว่าจะเกิดในชาติใดๆก็เป็นผู้มั่นอยู่ในกตัญญูทุกชาติไป เหมือนกับชาติเป็นทุกตบุรุษ ที่แสดงมาตามคัมภีร์สัมภารวิบากแล้วนี้ส่วนในคัมภีร์อื่นก็ได้กล่าวถึงกตัญญูของพระโพธิสัตว์เจ้าไว้แทบทุกชาติ โดยที่สุดแต่ชาติที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายที่มั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทีต่อมารดาบิดาเหมือนกับชาติเป็นมนุษย์ดังชาติที่เกิดเป็น กโคกันหะอุสุภราช และชาติเกิดเป็นลูกม้าสินทบอาชนัย หรือชาติที่เกิดเป็นพญานกแขกเต้าพญาแร้งพญาช้างเป็นต้นก็ล้วนแต่เป็นผู้มั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทีต่อมารดาทั้งสิ้น อติเตปราราณสิยังพรหมทัตตัง พรหมทัตเตรัชชังกาเรนันเต โพธิสัตโต กล่าวคือในการหะอุสุภราชชาดกว่า ในอดีตการล่วงแล้วมานานนักหนาพระโพธิสัตว์เจ้าคือพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ทรงถือกำเนิดเกิดในลูกโคตะดำอยู่ในบ้านตำบลหนึ่ง ในเวลายังเป็นลูกโคเล็กๆอยู่นั้นเจ้าของได้ต้อนฝูงโคไปเที่ยวขายมีลูกโคดำนั้นตามไปด้วย ได้ไปขอพักอยู่ในเขตบ้านของหญิงแก่คนหนึ่งเวลาจะไปก็ได้ยกลูกโคดำนั้นให้หญิงแก่คนนั้น เพื่อให้เป็นค่าเช่าบ้าน หญิงแก่นั้นก็รักลูกโคดำ นั้นเหมือนกับลูกตัวกินอาหาร สิ่งใด มีข้าวต้ม ข้าวสวยเป็นต้นก็ให้ลูกโคดำนั้นกินอาหารสิ่งนั้นเหมือนกัน ลูกโคดำนั้นจึงปรากฏชื่อว่าโคดำยายแก่ เมื่อลูกโคดำยายแก่นั้นเติบโตขึ้นก็มีสีดำงามเหมือนกับสีดอกอัญชัน เวลาไปเที่ยวกับฝูงโคทั้งหลายก็ทำตนเป็นโคมีศีลมีความประพฤติเป็นอันดี พวกเด็กชาวบ้านได้คุ้นเคยกับลูกโคดำนั้นมาก พากันจับเขาเล่นก็มี จับหูเล่นก็มี เกาะคอเล่นก็มีจับหางดึงเล่นไปมาก็มี ขึ้นขี่หลังก็มีจะเล่นอย่างไรก็เล่นได้ตามประสงค์ โคดำนั้นไม่ดุร้ายประการใด เดี๋ยวมาวันหนึ่งโคดำนั้นจึงคิดว่าแม่ของเรายากจนขัดสนมาก ตั้งเราให้เป็นลูกเลี้ยงเราด้วยความยากจนขัดสนเราจะต้อง รับจ้างช่วยแม่ของเราให้พ้นจากความยากจนขัดสนให้จงได้ ตอนนั้นมาโคดำนั้นก็เที่ยวไปในที่ต่างๆเพื่อหารับจ้าง เมื่อไม่ได้รับจ้างที่ไหนเมื่อถึงเวลาเย็นก็กลับมา เดี๋ยวมาวันหนึ่งมีบุตรพ่อค้าเกวียนคนหนึ่งนำเกวียน500เล่มไปติดอยู่ในหล่มแห่งหนึ่ง โคทั้งหลายในเกวียน500เล่มที่ผูกเกวียนติดกันไปนั้นไม่อาจลากเกวียนให้ขึ้นจากหล่มได้ เมื่อโคดำได้เห็นอย่างนั้นก็ดีใจรีบไปยืนอยู่ในที่ใกล้กับฝูงโคทั้งหลาย ฝ่ายพ่อค้าเกวียนซึ่งเป็นผู้ฉลาดในลักษณะโคพอแลเห็นโคดำโพธิสัตว์ ก็รู้ได้ว่าโคดำตัวนี้เป็นโคดำอาชนัยตัวพิเศษ จะสามารถลากเกวียนของเราขึ้นจากหล่มได้ ใครหนอเป็นเจ้าของคิดแล้วจึงได้ถาม คนเลี้ยงโคทั้งหลายว่าใครเป็นเจ้าของโคดำตัวนี้ คนเลี้ยงโคทั้งหลายก็ตอบว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อค้าเกวียนจึงเข้าไปใกล้แล้วกล่าวถามขึ้นว่าข้าแต่พญาโค ข้าพเจ้าจะคิดค่าจ้างลากเกวียนเล่มละ2 ตำลึง รวม500 เล่ม เป็น1,000 ตำลึงในให้แก่ท่าน ขอท่านจงช่วยลากเกวียนของเราขึ้นจากหล่มในบัดนี้เถิดว่าแล้วก็นำพญาโคโพธิสัตว์เข้าเทียมเกวียนเล่มหน้า พญาโคโพธิสัตว์ก็ลากเกวียนทั้ง500 เล่มนั้นขึ้นไปจนพ้นจากหล่ม ไปตั้งอยู่บนบกทันที แล้วพ่อค้าเกวียนจึงเก็บเงินจากเกวียนเล่มละ1 ตำลึง ไปห่อผูกคอพญาโค เพื่อให้เป็นค่าจ้างทันที พญาโคคิดว่าพ่อค้าคนนี้ไม่ให้ค่าจ้างเราตามที่ตกลงไว้ เราจะไม่ให้เขาไปคิดแล้วจึงได้ขวางหน้าเกวียนไว้ พวกพ่อค้าเกวียนพากันผลักหนีสักเท่าใดก็ไม่อาจผลักหนีได้ พ่อค้าเกวียนจึงคิดว่าพญาโคนี้คงรู้ว่าค่าจ้างยังไม่ครบพัน จึงยังไม่ไป คิดแล้วจึงเก็บค่าจ้างจากพวกเกวียนอีกเล่มละ1 ตำลึงรวมเป็น500 ตำลึง ห่อไปผูกคอให้ครบ1,000 ตำลึง พญาโคจึงหลีกทางให้แล้วออกเดินเพื่อจะกลับไปหาแม่ พวกเด็กชาวบ้านก็พากันเข้าแย่งเข้าดึงไว้แต่พญาโคได้วิ่งหนีไปโดยเร็วพลัน เมื่อไปถึงยายแก่จึงหยุดยืนยายแก่ได้เห็นห่อเงิน1,000 ตำลึงผูกอยู่ที่คอ ทั้งได้เห็นพญาโคเหน็ดเหนื่อยจนตาแดง ทั้งสองข้าง จึงถามพวกเด็กทั้งหลายว่า ลูกของข้าไปทำสิ่งใดมา พวกเด็กทั้งหลายก็เล่าให้ฟังยายแก่ได้ฟังแล้วก็กล่าวว่าลูกเอ๋ย แม่ไม่อยากให้เจ้าลำบากอย่างนี้เลยว่าแล้วก็หาน้ำร้อนมาอาบให้พญาโค หาน้ำมันมาทาตัวให้ แล้วให้ดื่มน้ำใสพอให้มีแรงดี จึงจัดข้าวมาให้กิน เวลาสิ้นชีวิตของตนแล้วก็ไปตามยถากรรม ส่วนพญาโคนั้นก็ได้ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ ท่องเที่ยวสร้างบารมีอยู่จนกระทั่งชาติสุดท้ายจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย สิ้นเรื่องพญาโคดำเพียงเท่านี้ ในชาติอื่นๆซึ่งมากกว่าหมื่นแสน พระโพธิสัตว์เจ้า ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเป็นต้นก็ล้วนจะมั่นอยู่ในกตัญญูต่อมารดาบิดา ทั้งที่ว่ามาแล้วนี้ทั้งนั้นเป็นอันว่าพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตอบแทนคุณของมารดาบิดานับชาติไม่ถ้วน มาชาติสุดท้ายคือชาติได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังได้ตอบแทนคุณของพระพุทธมารดา พระพุทธบิดาอีกดังที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ทั้งหลาย มีคัมภีร์อัฏฐสาลินี ที่กล่าวถึงพระพุทธองค์ทรงสนองพระคุณของพระพุทธมารดาเป็นต้น ดังที่ปรากฏในต้นคัมภีร์ที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนาว่า กรุณาวิยสเตสุปัญญายัสสะมเหสิโนเป็นต้น ซึ่งจะมีคำแปลว่า และอธิบายสืบต่อไป กล่าวคือคำว่าปัญญายัสสะมเหสิโนเป็นต้นนั้นมีคำแปลว่า เพราะปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่นั้นได้แผ่ไปในสัพพยายธรรมทั้งปวงหาเศษมิได้ กรุณาวิยสเตสุเหมือนกับพระมหากรุณาที่แผ่ไปในสัตว์โลกทั้งหลายฉะนั้น ทยายตายสเตสุสมุสาหิตมานโสพระพุทธเจ้าผู้มีพระหฤทัยประกอบด้วยความอุตสาหะอย่างแรงกล้า ด้วยความเมตตาแก่สัตว์โลกทั้งปวงนั้น เมื่อพระองค์ประทับอยู่บนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ภายใต้ต้นไม้ปาริฉัตรชาติ ในดาวดึงส์สวรรค์นั้น พระองค์มีรัศมีรุ่งเรืองดังดวงจันทร์ที่ขึ้นมาเหมือนยอดภูเขายุคันธร อันสูงจากพื้นดินขึ้นไปได้ 52,000 โยชน์ ในคราวนั้นมีเทพพยดาอินทร์พรหมทั้งหลายในหมื่นจักรวาลไปประชุมกัน เฝ้า แหนอยู่พร้อมร่างมาตรังปมุขังกัตวา พระพุทธองค์ได้ทรง กระทำพระพุทธมารดาให้เป็นประธานและจึงทรงแสดงอภิธรรมโปรดต่อไปดังนี้ตถาปาติหาริยังกโรนโตวะมีเนื้อความในคัมภีร์พระธรรมบทว่า เมื่อพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาทรงกระทำปาฏิหาริย์ แสดงฤทธิ์เดชเป็นการใหญ่ได้ปรากฏแก่เทพยดามนุษย์ทั้งหลายอยู่นั้น ได้ทรงพิจารณาดูว่า อดีตพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงกระทำปาฏิหาริย์อันใหญ่ยิ่งในวันเพ็ญเดือนแปดอย่างนี้แล้ว เสด็จไปทรงจำพรรษาอยู่ที่ไหนหนอเมื่อทรงเล็งเห็นว่า ได้เสด็จขึ้นไปทรงจำพรรษาอยู่บนดาวดึงส์สวรรค์ ทรงแสดงพระอภิธรรมปิฎก7คัมภีร์โปรดพระพุทธมารดา เมื่อทรงเล็งเห็นอย่างนี้แล้วจึงได้ทรง ยกพระบาทเบื้องขวาขึ้นวางบนยอดภูเขายุคันธร ยกพระบาทเบื้องซ้ายขึ้นวางบนยอดภูเขาสิเนรุ ล่วงหนทางได้ถึง 6,800,000 โยชน์ แล้วขึ้นประทับบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ มีหมู่เทพยเจ้าในหมื่นจักรวาลไปห้อมล้อมเป็นบริวาร ขณะนั้นพระพุทธมารดาก็เสด็จลงมาจากดุสิตสวรรค์ มาประทับนั่งข้างขวาแห่งพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงพระอภิธรรมปิฎก ทั้ง7คัมภีร์ โปรดสมเด็จพระพุทธมารดาในท่ามกลางเทพยดาทั้งหลายเริ่มแต่คำว่า กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นต้นไป จนตลอดไตรมาส3 เดือนจึงจบพระอภิธรรมเทศนาทั้ง7คัมภีร์ เทวดาได้สำเร็จมรรคผล80 โกฏ ส่วนพระพุทธมารดาก็ได้รับประโยชน์อันล้ำเลิศคือ พระโสดาปัตติผล จึงจักส่งให้ถึงพระนิพพานในไม่ช้า เป็นอันว่าพระพุทธองค์ได้ทรงตอบแทนคุณของพระพุทธมารดาในชาติสุดท้าย ด้วยพระธรรมเทศนาให้ได้สำเร็จมรรคผลดังที่แสดงมาเป็นต้นว่า พระพุทธองค์ได้ทรงตอบแทนค่าข้าวป้อนน้ำนมของพระพุทธมารดา ที่ได้เลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่อเนกชาติให้สิ้นสุดลงแล้ว ด้วยพระอภิธรรมเทศนา7คัมภีร์อันจักเป็นการตอบแทนพระคุณด้วยทางธรรม อันเป็นการตอบแทนอย่างประเสริฐอย่างล้ำเลิศกว่าการตอบแทนในทางโลกมีการเลี้ยงดูเป็นต้น ที่ได้ทรงกระทำมาแล้วทั้งสิ้นโดยแท้สิ้นกระแสธรรมเทศนานี้เพียงเท่านี้ เทศนาวสานในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพรให้ท่านพุทธศาสนิกชนที่ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนานี้ จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ เทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้